วิวค่ะ
ช้อปปิ้งใน Lazada ค่ะ
เติมเกม ดูหนัง แล้วก็ฟังเพลงครับ
จ่ายเกิน
เอาข้อมูลบัตรเครดิตไป ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็มันก็จบในที่เดียวเลยค่ะ
ผูกเบอร์โทรแค่ครั้งแรกแล้วจบเลย
ไม่ต้องไปผูกกับบัตร มันไม่ต้องกลัวถูกแฮ็กหรือถูกดูดเงินออกไปเลยค่ะ
จำกัดได้ว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่
จ่ายออนไลน์ได้ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ถือว่าแบบว้าวจริงๆค่ะ
โอ้ตรงมากเลยนะครับ จิ้มจ่ายจบจริง ๆ ครับผม
จิ้มแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็รอของสินค้ามาส่งที่บ้านครับ
เข้าใจง่ายแล้วก็ตรงสโลแกนจิ้มจ่ายจบจริงๆครับ
ดีค่ะชีวิตคนเราไม่ได้มีเวลาเยอะ
ใช้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยดีครับ
ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่จิ้มจ่ายเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จเลย
ใช้กันเยอะๆนะคะ เพราะมันสะดวกจริงๆ
จิ้มจ่ายจบค่ะ